และขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.วณีเรืองโสพลนะคะ
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการทองผาภูมินี้ เทศบาลตำบลทองผาภูมิ ได้กำหนดจัดทำงาน2ชั้น1สำนักงานเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ซึ่งจะได้มีในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้เข้าสู่ระบบการเรียนรู้ เด็กและเยาวชนในวัยเรียนเหล่านี้จะมีเวลาว่างในการเทศบาลตำบลทองผาภูมิเล็งเห็นความสำคัญของการให้ใช้เวลาว่างอย่าง ประจำปี 2557 โดยคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ ได้เรียนอย่างเข้ม
กล่าวรายงานข้างต้น เทศบาลทองผาภูมิได้จัด เป็นเจ้าประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 24 ถึงวันที่ 28 มีนาคม 2500 ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ในของเด็กๆและเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ ปิดเทอมภาคเรียนนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อบุตรหลาน ของท่านขอเป็นกำลังใจให้ น้องๆเด็กๆเยาวชน วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ ทองผาภูมิซัมเมอร์คอร์สประจำปี 2557 ณ บัดนี้ครับ
ลูกหนึ่ง สอง สาม
เก่งมากนะครับ ลองนะ ลองเช็คนะครับ student เวลาครูพูด student เนาะนักเรียนต้องเรียกครูว่าอะไรลูก เอามา student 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 ถ้าไม่เข้าใจตอบว่าเก่งมากอ้าวลองเช็คครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาทำการตกลงกันนะครับ วันนี้คุณครูจะใช้คำสั่งง่ายๆคุณพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังถ้าพร้อมตอบ ไม่พร้อมตอบ no หัว no เลยใช่เปล่านะ no นี่ก่อนแบบว่ายังไม่พร้อมนะครับ Please stand up อ๋อยังช้าอยู่นั่งลงนะครับ Sit down อ่ะยืนได้ไง